นี่ได้ได้ได้โชว์หน่อย อืมเป็นไงอร่อยไหม
หกสิบบาทแปดใบ แปดสิบบาทสิบสองใบ ร้อยหนึ่งเราให้ยี่สิบใบแล้ว
อะไรวราพร มัน
แปดสิบบาทสิบสองใบร้อยหนึ่งเราให้ยี่สิบใบ เดี๋ยวรอคุณน้องที่เข้าใหม่
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand นะเพจ Street Food นะวันนี้ผมก็อยู่ที่งานเซ็นทรัลนะฮะนี่ เขามีตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ ถึงวันที่สี่นะอันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วนะฮะนี่เดี๋ยวเราก็จะไปชมบรรยากาศข้างในนะว่าจะมีอะไรน่ากินขายกันบ้างนะ นี่มาร้านแรกก็จะเจอเป็นร้านเจ๊แขกนะแต่ว่าวันนี้เจ๊แขกเขาไม่อยู่นะ แกไม่อยู่นะเจ๊แขก เป็นลูกชิ้นนะฮะ น่ากินมาก เขาจะมีแต่ร้านดังๆมานะฮะ นี่เราไปดูกัน แคบหมูแม่สมพงษ์นะนี่ ไปไปดูนะ นี่อันนี้เป็นลูกชิ้น เขาจะทำสดๆเลยนะลูกชิ้น
สดเลยครับชิมฟรีครับลองชิมได้ครับ
ครับผม
ชิมเลยครับชิมเลย
ครับครับ ครึ่งโลหนึ่งร้อยนะเป็นไม้ไม้ละสิบบาทนะ เขาจะให้ชิมฟรีด้วย
เชิญเลยครับเราจะให้คุณชิมฟรีไม่อร่อยยินดีคืนเงินลูกชิ้นหมู
ใช่เราต้องซื้อ ก็หลักๆก็จะมีแต่ร้านแบบ มีชื่อเสียงนะที่ว่ามา หมดวันที่สี่นะงาน
ได้หมายเลข สิบเอ็ดครับผม มีใครบินมีใครกลัวไหมเบอร์สิบเอ็ดใครบินใครกลัวได้ตัวจัมโบ้เลยนะครับเบอร์สิบเอ็ดครับผม บินคนเดียวเรื่องหน้าทางร้านนะ วิ่งหลายท่านระวังต้องแบ่งนะครับเบอร์สิบเอ็ดวางกันเสร็จหรือยังครับเบอร์สิบเอ็ดครับเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดครับเบอร์สิบเอ็ด
ฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่องานให้ให้คนเล่นนะเป็น
ลูกต่อไปครับ ได้หมายเลข ยี
สำหรับเด็ก่
สิบเอ็ดครับผม
เดี๋ยวเราเดินฝั่งนู้นนะ เดินฝั่งนู้นแล้ว
ยกมือยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด ยกกี่คนยกกี่ท่านครับหนึ่งใบเท่ากับหนึ่งตัวนะยี่สิบเอ็ดครับวางเลยครับวางเลยใครเรียนกันสี่ตัวได้ตัวพวกได้ตุ๊กตาแน่นอนเป็นการบินแบบสี่วงในครับยังว่างอยู่ครับพี่นั่งเลยครับ ห้าใบสี่สิบหกสิบบาทแปดใบ แปดสิบบาทสิบสองใบ ร้อยหนึ่งเราให้ยี่สิบใบครับผม รอบนี้รอบตัวใหญ่รอบนี้รอบตัวจัมโบ้พี่เขาได้กี่ตัวสองตัวแล้ว เอาเลยครับหนึ่งตัวน้องเลือกเลย บินหนึ่งใบเท่ากับตุ๊กตาหนึ่งตัวนะครับถ้าไม่เอาตุ๊กตาได้หมอนสามใบนะครับ
ไปปลาโป่ง
เชิญเลยจ้าคุณน้องๆหนูหนูจ๋าเชิญแวะมาปาโป่งทางนี้เลยจ้า
น้องนั่งเลยบิงโกเกมรอบนี้รอบใหญ่รอบจัมโบ้ครับ
ปาโป่งสามดอกยี่สิบมีของรางวัลมากมายตุ๊กตายักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นหมีภูคิตตี้โดเรมอน
ห้าใบสี่สิบหกสิบบาทแปดใบ แปดสิบบาทสิบสองใบ
มีของรางวัลมากมายให้เลือกหลากหลายจ้า
แจกไก่แจกจัมโบ้ครับแจกไก่แจกจัมโบ้ในร้าน
ขอเชิญจ้าแวะเข้ามาเลยจ้า ปาโป่ง
ก็จะมี
เลย
สามดอกยี่สิบ
ชิงช้าสวรรค์นะแล้วก็เป็นเอ่อ
เข้ามาเลยจ้าแวะมาเลย
ตักปลานะแล้วก็เป็นม้าหมุนนะทุกคนเนี่ย
ไหนมีใครยังไม่ได้จ่ายเงินไหม
ประมาณนี้นะ
ยกมือเลยครับมีใครยังไม่ได้จ่ายเงินไหม มีใครยังกางบัตรกางเบอร์ไม่พร้อมไหมมีใครยังไม่ได้เงินทอนไหม
บริเวณในงาน
ลืมไปบอก แจกไก่แจกจัมโบ้นะน้องนั่งเลยน้องนั่งเลย ห้าใบสี่สิบ
ทางนี้เลย
โอ้โห
หกสิบบาทแปดใบ
อะไรวราพร วันนี้
แจกไก่แจกจัมโบ้ได้ทั้งร้านครับผม ให้น้องนั่งเลย ไหนมีใครยังไม่ได้จ่ายเงิน
เอาเอาลนไฟก่อนได้ไหม เอาลนไฟก่อนแล้ว
น้องเลยบิงโกเกมรอบนี้รอบใหญ่รอบจัมโบ้นะครับ
อ่ามีน้ำมาถือนะ
ห้าใบสี่สิบหกสิบบาทแปดใบ แปดสิบบาทสิบสองใบร้อยหนึ่งเราให้ยี่สิบใบครับ
เชิญเลยจ้าคุณน้องๆหนูหนูจ๋าเชิญแวะมาปาโป่งทางนี้เลย
เดี๋ยวรอคุณน้องที่เข้าใหม่ก่อนน้องนะบัตรเรา
ปาโป่งสามดอกยี่สิบมีของรางวัลมากมายตุ๊กตายักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นหมีภูคิตตี้โดเรมอน
เอาระวังกันด้วยนะครับบัตร นั่งเลยครับคุณน้องยังทันครับยังทันนั่งเลยครับนั่งเลย
มีของรางวัลมากมายให้เลือกหลากหลายจ้า
มีแค่สี่สิบบาทก็ตุ๊กตาจัมโบ้ได้แล้วครับเกมนี้
ขอเชิญจ้าแวะเข้ามาเลยจ้า
ห้าใบสี่สิบ
ปาโป่งสามดอกยี่สิบเท่านั้นเข้ามาเลยจ้าแวะมาเลยจ้า
หกสิบบาทแปดใบ
นี่ครับผมก็
แปดสิบบาทสิบสองใบร้อยหนึ่งยี่สิบใบนะ
ปลาสามดอกนะ
สามดอกยี่สิบ
ไหนมีใครยังไม่ได้จ่ายเงินไหม
เข้ามาเลยจ้า
มีใครยังกางบัตรกางเบอร์ไม่พร้อมนะครับไม่มีสองร้อยนะครับ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ซื้อซื้อที่หมดในรอบเดียวเลยนะครับหยิบบัตรไปเล่นรอบหน้าไม่ได้นะ
อยากอยากได้ไหม นะ นะ
ออกหมายเลขแล้วเปลี่ยนบัตรเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้นะครับอย่าหยิบบัตร หยิบเบอร์เกินนะหยิบเท่าที่ตัวเองซื้อนะผม เอาละครับพร้อมแล้วไปกันเลยลูกแรกเบอร์เลขหมายเลขแรกครับ
ดู
ลูกแรกเบอร์เลขหมายเลขแรกนะครับตัวขึ้นมานะครับ เด็กที่กำบัตรกำเบอร์พร้อมครับบอกหมายเลขเลยนะครับ ลูกแรกครับ สิบห้ากับสิบแปด สิบห้ากับสิบแปดครับผม มีระวางเลยครับสิบห้าสิบแปดสิบห้าสิบแปด เบอร์สิบห้ากับเบอร์สิบแปดวางกันเสร็จแล้ว
อะไรเอาเนี่ยอันนี้ผมก็ปาได้นะ
ลูกต่อไปได้หมายเลขเจ็ด
สามดอกยี่สิบบาทนะทุกคน เราสามารถเล่นตุ๊กตาได้หมดเลยนะ
เบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดมีเอาวางเลยครับเบอร์เจ็ด
นี่ตุ๊กตาด้านบน
เจ็ดสิบห้าสิบแปดเจ็ดครับเบอร์เจ็ด
ไม่เอาไหม
ลูกเดียวพอ เลือกเลยคุณพี่ลูกเดียวพอเลือกกันเลยให้น้องเขาสอน
อันนี้ลูกเดียวนะดูนะ
ให้พี่ก็เล็งแค่หัวเล็งแค่หัวพี่แรงๆนะขอแรงๆ เอาละนี่เนี่ยเห็นไหมแค่นี้เอง ไม่ยากหรอกพี่ ถ้าปลาเป็นไม่ยากอ่าถ้าปลาเป็นไม่ยากแน่นอน แถมไปเลยพิเศษให้ได้เลย
นี่นะลูกเดียวนะจะได้เป็นตุ๊กตาตัวใหญ่อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวราพรจะทำได้ไหม
โอ้ยนี่เบาไปต่ำไป เบาไปต่ำไปแรงหน่อย ได้แล้วโอ้ยโดนบางไป
สนุกกันได้ก่อนครับรับได้ครับมาเร็วสดได้โอนได้ชั่วโมงนี้ เฮ้ย ยังไงก็สวย
ตกหนึ่งครั้งคือหนึ่งตัวเลือกได้ทั้งร้านเอาลองดูก่อน อ่าใส่แล้วยิงได้เลยค่ะ
นี่อันนี้จะเป็นเรือเรือนะ
อยากเดินเลือกได้ค่ะ
เอาไปเรียกเอาเอง
เลือกกันเลย
ร้อยเดียวมาจ่ายตังค์ก่อน
อ่ะ ตกอย่างนี้เอาไปหนึ่งตัวเลือกได้ทั้งร้านแจกง่ายๆอย่างนี้แหละ
มันดอกละตัวดอกละตัว
เรียกตั้งนาน
มันเลือกเอาเลือกกันนี่มันเลือกนี่
อ่ะ อ่ะร้อยหนึ่งให้สี่ลูกลูกเดียวห้าสิบบาท ตกหนึ่งครั้งคือหนึ่งตัว
แต่ได้ที่พี่จะเอาตัวไหน
แจกนะเลือกได้ทั้งร้านนะคะ
โอ้ ดอกละตัว แจกดอกเดียวให้เลยนี่มาดู
ใครอยากลองเดินเข้ามาได้นะ
โอ้สะดุดสายไฟตายแท้กูเลยเลย
ลองก่อนได้มั่นใจแล้วค่อยเล่นค่ะ
เอาดู ผู้หญิงนี่นี่คนสวยยืนตรงนี้ลูกสาว
ค่อยๆเล็งค่อยๆเล็งเอาให้ได้เอาให้โดนอ่า
เอา จับแตกไวเถอะวะเอาดูดู
ใส่แน่นๆ ใส่ตรงยิงตรงเหมือนยืดยิงยืดใส่ดีๆนะคะ
นี่ถ้าผู้ชายผู้หญิงอยู่ตรงนี้นะคะปาใกล้ๆแบบนี้เลย
ค่อยๆเล็งไม่ต้องรีบนะคะ
แจกดอกละตัว ปาแจกดิสองดอกอย่างนี้ได้สองตัวแล้วเนี่ยแจกสามดอกได้สามตัวเห็นปะล่ะถ้าผู้หญิงอยู่ใกล้ๆถ้าผู้ชายอยู่ข้างนอกนะคะยืนใกล้ๆอย่างนี้เลย
เล็งหล่นแล้วแจกค่ะเลือกได้ทั้งร้านเลยจ้ะ ใครอยากลองลงได้นะสาวๆว่าไงคะลองไหมจ๊ะ
ปาแจกแล้วแจกเลยดอกละตัวมา
เดี๋ยว
แตกกี่ดอกคะแตกกี่ดอก
สนุกได้เลยครับเด็กๆสาวๆเลยนะนะครับสักรอบหรือเปล่า
ค่ะดอกละตัวแตกหนึ่งแตกสองแตกสามได้ตัวใหญ่เลย แตกสามได้ตัวใหญ่เลยค่ะมีรางวัลทุกดอกค่ะ เอาอีกรอบไหมอีกรอบไหมอีกรอบไหม เอาอีกรอบไหมลูกดอกเลือกได้ เปลี่ยนลูกดอกได้มา เอาเลือกข้างล่างเลยค่ะ สี่ร้อยไอ้ห้าร้อย
มาแล้วใช้คนนี้หรือเปล่า
ห้าร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยแน่ มา
แบงค์พัน
อีกข้างล่างออกตัวใช่ค่ะเอายังไงเนี่ย
ห้าร้อย
ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวเขามาไปซื้อน้ำก่อน
อ่า แตกสองได้สอง
อ่ะมีหัวใจหรือเปล่านะครับในน้านะสุดได้ก่อนครับ
แบงค์พัน
มาแล้วธงชัยนะ
อ่ะ
ครับที่นอนใบใหญ่เลือกเลย อะไรมีโกเทียนท่านไหนครับทางบัตรกลางเบอร์เลือกบัตรเลือกเบอร์ครับยักษ์ใหญ่จัมโบ้รอทุกคนเป็นเจ้าของจ้า
เนี่ยก็จะเป็น
สี่สิบบาทลุ้นได้ได้ได้สักยี่สิบแปดสี่สิบบาทใหญ่
นี่นะประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นโซน โซนของเล่นนะ อันนี้ก็เป็นโซน street food ให้เราเดิน เที่ยวได้กินนะนี่ โดยประมาณก็มีประมาณสามสิบกว่าร้านนะถึงประมาณสี่สี่สิบร้านนะ ไป
ใช่ครับแมงดาปลานิลย่างครับคุณพี่
แมงดาแท้ใช่ไหม
แท้เลยพี่เนี่ยครับ อันนี้ขีดห้าสิบบาทอันนี้สามขีดร้อยห้าสิบให้ร้อยเดียว ครึ่งกิโลเนี่ยสองร้อยบาทพี่แต่ลดให้อีกห้าสิบมีพี่
มีให้ชิมป่ะ อ่ะลองชิมดู
หมดเลยพี่แต่ว่าราคามันยิ่งสูงขึ้นแมงดายิ่งเยอะ
แมงดา
แบบเดียวกันหมดเลยพี่แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือไม่ใส่แมงดาครับอ่าเก็บใส่ตู้เย็นได้สองเดือนพี่ นอกตู้เย็นได้เจ็ดถึงสิบวันนะครับ เป็นแมงดาปลานิลย่างสินค้าโอท็อปของไทย กลิ่นมันมาจากตรงนี้พี่
อ่ะจริงเหรอ
ใช่ครับก็คือจากจากตัวมันนะพี่ใช่
โอ้หอมมาก
แต่ว่าในกระปุกมันก็จะกลิ่นมันก็จะเบาลงพี่แต่ว่าอันเนี้ยมันมันมีหลายตัวไง
อยากหอมแบบนี้ในในมันจะหอม
หอมแบบนี้เลยพี่เพราะว่าแมงดามันเยอะ อันนี้แมงดาสามตัวนี้แมงดาตัวเดียว
มันแม่ก็แบบว่าเจ้าตัวตัวใคร อุ้ยหอมมากเลยนะเนี่ย พี่อยากจะให้หอมแบบเนี้ย มันจะหอมไม่เท่าอันนี้นะคะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแมงดาล้วนเลยอันนี้คือมันจะเป็นเนื้อปลาด้วยอะค่ะ
แต่หอมพี่หอมหอมเท่ากันเลย
อ๋อ ถุงเท่าไหร่นะถุงละ
ร้อยห้าสิบเอาไปร้อยเดียวพี่
อ๋อร้อยสิบ เอาเอา
เอางี้ เดี๋ยวตักให้พี่แกใหม่ใส่แมงดาให้เยอะกว่าทุกถุงเลย แต่มันหอมหมดเลยพี่แต่ว่าถามว่า
อันนี้ก็จะเป็น
ทำไมคนถึงว่าแมงดามัน
น้ำพริก น้ำพริกแมงดาสดนะ
อันนี้มัน
ตามแม่กิ่งแก้วนะฮะนี่ ของแม่กิ่งแก้ว เดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้านนะถุงหนึ่งนะ เอาถุงหนึ่ง เดี๋ยวน้องเขาตักให้ใหม่นะ
เอออันนี้จะเป็นเนื้อแมงดานะ
อันนี้เป็นเนื้อแมงดาเนาะ
ใช่ค่ะเนื้อแมงดา
นี่นะ
แมงดาปลานิลครับป๋าชิมได้นะครับบอก
ชอบเลยแหละ ชอบชอบแมงดา
เดี๋ยวซื้อกลับไป หนึ่งถุงนะ
ไม่มีกับข้าวอย่าง
อันนี้อันนี้ราคาถ้าเป็นกระปุกราคาเท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบถ้าเป็นถุงก็ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทแต่เฉพาะงานที่ผมให้ร้อยหนึ่ง
อ๋อเฉพาะงานนี้นะ
ให้ร้อยหนึ่งพี่มาเลยครับร้อยเดียว
ครับผม นี่สามารถสั่งในเพจได้นะ
สั่งได้เลยได้
ใช่ในเพจเนี่ยแม่กิ่งแก้วนะ
ใช่ครับเพจที่เป็น
น้ำพริกแมงดา
แต่แม่กิ่งแก้วก็จะขึ้นเลยครับ
ครับผมครับ
แอดมินเอง
ครับผมเนี่ยพี่ก็เป็นแอดมินเองนะนี่สามารถสั่งได้
ฝาก ส่งมาแล้วสิบกิโล
นี่
อันนี้เยอะมาก
ใช่
กองเยี่ยมเลยเห็นไหมมันเยอะ
สามารถอยู่ได้ปูหลายเป็นเดือนนะสอง
อยู่ในตู้เย็นเดือนสองเดือนอยู่ได้สบาย
อ่าใช่อยู่ได้สองเดือนถ้าเรากินไม่หมดนะอยู่ได้สองเดือนในตู้เย็นนะฮะ
สั่งจากฟาร์มครับ แล้วผมสั่งหลายฟาร์มเลยพี่ตลาดไทยเลยสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์แถบนั้นเขาเลี้ยง
อันนี้เป็น แมงดานะ
เขาเลี้ยงขาย
ผมมีหลายสาขาที่ผมเลี้ยงไม่ไหวมันโตไม่ทัน แต่แมงดาฟาร์มพี่หอมกว่าแมงดานาแน่นอน ที่เลี้ยงแบบว่าเหมือนไก่บ้านเลี้ยงไก่ฟาร์ม
ครับ ขอบคุณครับพี่ ไป นี่ปิดก่อน นี่ อันนี้ก็เป็นร้านพี่แบงค์นะ ร้านพี่แบงค์ แต่ว่าพี่แบงค์ไม่ได้มานะ
พี่แบงค์ไม่ได้มามาแต่ป้าเดือนครับป้าเดือนอยู่ทางนู้นเลยครับ
อ๋อ
นี่ครับ นี่เลยครับใหญ่ยาว
ครับใหญ่ยาวของพี่แบงค์นะนี่ เริ่มเลยครับ พี่แบงค์ไม่ได้มาด้วยครับอ๋อครับผม อ๋อแบงค์อยู่เหนือครับผมครับนี่เจอแม่กันแล้วนะ
ได้กินข้าวกันแล้วเหรอ
นี่เอแคร์นะอันนี้แม่แม่ชอบกินนะแต่เราจะซื้อเนี่ย
คำเดียวค่ะแป้งบางไส้
ให้ชิม อ่าลองลองชิมดู
คำเดียวนะคะอย่ากัด
อืม
คำเดียวคำเดียวอย่ากัด คำเดียวห้า
กล่องเท่าไหร่ครับกล่องเท่าไหร่
สี่สิบบาทห้าสิบบาทสามกล่องหนึ่งร้อยแช่เย็นเก็บได้สามวันกินแป้งแช่ได้
ห้าสิบ
ห้าสิบค่ะอันนั้นจะสี่สิบบาทสามกล่องหนึ่งร้อย
อร่อยมากเลย
สามกล่องร้อยจะได้เยอะกว่าสองกล่องร้อยค่ะสิบหกชิ้นยี่สิบสองชิ้นค่ะ
เอาสามกล่อง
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 ลูกค้าแช่เย็นได้เลยนะคะ
อะชิมอีกแล้วอ่ะ
ชิมได้เลยชิมได้เลยชิมได้เลยค่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยจริงครับ
เอแคร์นะ ถ้าเป็นถุงนี้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อทำสด
จะได้ประมาณเจ็ดกล่องเล็กค่ะ สแกนได้เลยค่ะ
ไฟลูกนะ
ได้ได้ได้ อร่อยมาก ได้ตังค์เขาแล้วใช่ไหมยังยังกำลังสแกน เป็นไงบ้างครับ
ยอดมาก
มีนาจะกินบิงซูใช่ไหม
บิงซู อร่อย อันนี้จะเป็นร้านเลยนะร้านบิงซูเหรอนมสดนะฮะ นี่อุ้ยน่ากินนะเนี่ย เราไปดูกัน นี่เราสามารถเลือกได้นะก็จะเป็นนี้นะครับพวกนี้ โอ้มีหลายอย่างมาก ก็จะเป็นเครื่องเอ่อ เกล็ดน้ำแข็งนะ นี่เราเขาได้เราเลือกเราสามารถเลือกได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมพี่
ใส่ได้เลยค่ะ
อ๋อ นี่มันน่ากินมากเลย
ปิ้งบุฟเฟ่
ถ้วยเท่าไหร่นะสี่สิบเก้าบาท เป็นที่จับพอดี
ตักได้เลยนะคะ เอแคร์วาสนาค่ะลูกค้า
เอแคร์วาสนาเราสามารถสั่งได้ในเพจ
ได้ค่ะ มีเหมือนกันค่ะในเพจ
นี่
ในเวลาใส่ไส้
ค่ะ
อ่าใช่
เขา
ไทยทาม
ใครจะทำแบบใหม่ๆสดๆเลยนะ นี่นะ
อันนู้นเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่เจ้าของร้านนี่
เจ้าของร้านเหรอ นี่เจ้าของร้านเนี่ย
นะครับโอ้น่ารักมาก
พี่เขาอยู่เพจไหนนะพี่อยู่เพจไหนนะคะ
ครับ
ก๊อฟ
ก๊อฟซีฟู้ด
Street food Thailand ค่ะ
ลง YouTube ลง YouTube
ทั้ง YouTube ทั้งเพจ
ขอบคุณครับ
อ่า
TikTok ชื่อเดียวกันหมดเลย
แกชิมแล้วแกอร่อยแกซื้อสามกล่อง นี่ถ้ามีหยิบช้า
ชิมได้ค่ะ
ครับชิมแล้วพี่อร่อย
ๆแกซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
อ่า นี่เจอพี่เจ้าของร้านด้วย สี่สิบเก้าบาท
จ่ายยัง จ่ายแล้ว
นี
เอาอะไรอีก
่ พอแล้ว
คือใส่ให้คุ้มเลยเนาะ
โอเคมันเต็มพิกัดแล้วแหละ
แต่ด้านบนไงด้านบนไง เออพอละ เออเออเออ
ไป เต็มพิกัดละ
ทำไมไม่ขอผสมช้อนอ่ะ ไม่เอา
เอาเราลองชิมไหมอันนี้ลองลองชิมดู อืมเป็นไงอร่อยไหม ยอดนะ อืม มันจะเป็นป๊อปคอร์นนะนี่ เป็นสถานีป๊อปคอร์นนะนี่ แล้วเป็นเจ๊ส้มนะนี่ ไว้ อ่า มีแต่ร้านดังๆนะทุกคน หมดวันที่สี่นะอันนี้ผมมาวันที่หนึ่งแล้ว ใช่
ต้องกินกับน้ำแข็งด้วย
ตอนนู้นก็จะเป็นโรงหนังนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูโรงหนังกันแป๊บนึงใช่ เนี่ยบริเวณในงานก็จะประมาณนี้นะฮะ เหลือเวลาอีกสามวันนะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะก็มานะเซ็นทรัลโคราชนะ ตอนนี้ก็เป็นโรงหนัง คนก็มา ดูกันเยอะนะ
วิทยุเหรอ
มาฉายหนัง
รอนี่นะกัปตัน ส่งสัญญาณด้วยถ้าพวกมันมา
ระวังนะตินติน
ถ้าใครได้ชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub
ไข่ค่ะ
กดติดตามที่ช่องก๊อฟ
สตีฟู
ไทยแลนด์แต่ว่าดาพร อ่าด้วยนะคะ แล้วเรา ชมคลิปกันต่อไปรายการต่อไปว่าจะไปเจอร้านไหนบรรยากาศแบบไหนนะคะ ชมคลิปกันต่อไป กันแล้วกันนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ